สวัสดีค่ะ อ่า
ใครจะออกจากวงการ
ออก
นะ
นี่ตกใจจริง
เอ้ยตกใจจริงนะ
นั่งนั่ง
ดูสีดูสีหน้า
ไม่เอานะ
เอ้ย
ไม่เอานะ
ไม่สักเรื่องหนึ่งอ้าวทำไมเขากลัวคุณขนาดนี้คุณเล่าให้ฟังหน่อย
ไฮเขากลัวคุณมาก
นั่นน่ะดิผมก็ไม่รู้ผมก็เป็นคนแบบว่าใจดีนะครับ
ไปรู้จักกันยังไงก่อน
รู้จักเพราะว่าเด่นเป็นลูกค้าก่อน
อยากทำเพลงครับตอนนั้น
นะคะ อ๋
อยากทำเพลงใช่
ทำเพลง
อ
เออ
แล้วเหมือนกับว่าผมเองก็ทำแบบเขาเรียกว่า home studio แล้วเขาก็อยากมีเพลงแล้วเขาแบบเอ้ยพี่ครับเนี่ย
น้อยพี่ค
อ่าพี่
พี่ครับ
ะ
ครับ
เอ้ยหวานหวาน
พี่ครับ พี่ครับเออผมอยากทำเพลงครับผมไปนั่งคุยกันอยู่ในร้านกาแฟแล้วคืออยู่ดีเขาก็เดินไปแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมมาเดินเข้าไปในรถแล้วก็ไปหยิบกีตาร์มา
เออ
เออ
แล้วก็เล่นคือมันอาจจะ
ในร้านกาแฟ
ในร้านกาแฟมันอาจจะไม่แปลกนะตอนนั้นคือมันอยู่หน้าร้านกาแฟแล้วมีแบบคนเต็มเลยอะไร
เออ เออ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 
ใช่ ก็คงอยากโชว์สาวมองกรุงเทพอะไร
อ่า อ๋อ
โอ้ย
แต่ว่า
เออ
ไม่แล้วเล่นดังด้วยเหรอเล่นดังไหม
เออ
โอ้ยเสนอตัวเลย
เรามาขายของอ่ะ
ไม่ใช่แต่ว่า
เรามาขายของอ่ะ
แต่ว่านึกภาพออกว่าเด่นคุณเป็นอะไรที่
เออ
เออเข้าใจเลยอ่ะนึกออกเลยอ่ะว่าเป็นไงแล้วไงได้
โชว์อะไรอย่างเงี้ยเออมันเนาะแบบเออ
ใช่
ได้เพลงไหมที่ไปคุยกันได้เพลง
ได้แต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อย
ใช่
ตอนนั้นเขาแบบ
ทำไมอ่ะ
บอกกัน
คือเขาเป็นคนย้ำคิดย้ำทำนะครับแบบว่าเอ้ยยังไม่ดียังไม่อะไรเงี้ย
อ๋
ไม่มั่นใจ
เขาจะเป็น
อ
ใช่ใช่
กี่ปีมาแล้วเนี่ยยังไม่ปล่อยเลย
นี่ผมรออยู่นะผมพูดแล้ว
ห้าหกปีได้นะ
หกปีแล้วยังไม่ปล่อยเลยเหรอ
ใช่ใช่เกิน
อุ้ยพี่สองอาทิตย์พี่ปล่อยแล้ว
ห้าสิบ
เอาหลังรอหน่อย
อ๋อ
ตอนนี้ผมรออย่างเดียวรอเขาเอาผมไปเล่นกีตาร์เขา
ครับผม
เหมือนมึงรอให้แบบให้น้ำท่วมดวงจันทร์อะ
เฮ้ยเดี๋ยวครั้งแรกที่เจอเด่นคุณตกใจไหมกับว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยมันอะไรไหมมีไหมมีมีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ตอนแรกอ่ะพี่พี่สาวผมพี่พระแพงเขาแบบเอ้ยเนี่ยมีดาราช่องสามอะไรเงี้ยเอ่อเดี๋ยวจะมาทำเพลงนะอะไรเงี้ยผมว่าอ๋อโอเคครับได้ครับมานี่พอผมมาถึงผมดูไอ้นี่แม่งดาราจริงปะวะ
อ่า เดี๋ยว
มันดาราจริงปะวะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
การวางตัวเขาแบบทั่วไปมากๆเขาไม่มีทรงเลย
อ๋อ อ่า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 
ไม่มีทรงเลย
เรียกว่าเสียทรง
ไม่มีเก๊กไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้น
เออ
ไม่มีแต่ว่ามีสายตาแบบ
เออ
กับสาวๆนิดนึง
เออได้ขายของได้ขายของ นี่เราเนี่ยตลอดเลย
เออเป็นแนวขายของ
นาวเซลตลอดเซลแมนตลอด
นี่พ่อหนุ่มแบดบอยของ
เออ
อ่
จริง
เออ
า กลับมารู้จักกันไหม
กลับมารู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จักกันครับ
อ๋อรู้จักกันอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็เลยกลายเป็นกวนรู้จักกันคุยกันเรื่องเพลงอะไรเงี้ยเหรอ
กลายเป็น ใช่
งานมันเกิดทุกปีงานมันเกิดเขาทุกปี
หมายถึงมึงไป
ก็กูก็เกิดทุกปี
อ๋อนึกว่างานมันเกิดเขาทุกปี
เออ
สร้างเรื่องทุกปี <laughs> ลาเมาคือต้องเปิดเพลงแต่ว่าของเขานี่คือแบบช่วงนั้นอยู่ในช่วงแบบ The Rapper
เฮ้ย
เขาจะแรปสดก็คือก็คือเขาจะเป็นสไตล์เขาเลยคือเมาปุ๊บนี่คือต้องแรปสดตลอด
เพื่อนๆจะรำคาญแต่ว่าง่ายๆ
ใช่ใช่
เออ
แล้วคือผมถ่ายคลิปไว้แล้วคือมันแย่มากครับ
อ๋อ
ใช่คือคือมันไม่ใช่ว่าดีไงมันค่อนข้างแย่อยากลองไหมเดี๋ยวกูทำบีทให้
คลิปในโทรศัพท์มัน อ่ะผมชื่อฮายอยู่วง Paper Planes บ้านผมอยู่แถวบางเขน
เบรกครับอย่าอย่าเปลี่ยนครับอย่าเพิ่งครับไม่มี เอ้าความสามารถทางดนตรีเขาไฮกับมาร์คคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยผมอันเนี้ยผมต้องชมเขาเลยนะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่คือเรียกได้ว่าเป็นดาราที่เล่นกีตาร์เก่งโคตร
เออ
เก่งมาก
คือผมไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้เห็น
อืม
ใช่ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะเอาไปเล่น Paper Planes ไม่กูไม่ไปจีบสาวๆหน้าเวทีหรอกสัญญา
ยังไม่ได้พูดเลย
เออเอาพูดเลย
เนี่ยเขาคนเจ้าชู้อ่ะมันจะแบบเออใช่ไหม ผมก็กลัวไงเดี๋ยวพอไปเล่น Paper Planes แล้วแบบมือกีตาร์วง Paper Planes เนี่ยทำไมแบบเสียงโรงแรมเขาเอามาร้องเรียนแล้ว
พอ พอแล้วพอแล้ว
พอจะดูออก
คือเวลาเวลา
เราอยากรู้เรื่องความรักเนอะจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน
เออ
นะเดี๋ยวไปคุยเรื่องความรักอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า
เป็นสิ่งที่เผือกมากอยากรู้
อืม
เลิกกันทำไม
โอ้โห
ชาวบ้านหนึ่ง
โอ้โห
เหตุผลมันเยอะมากครับเป้าหมายชีวิตแตกต่าง
อ่าอุ้ยอันนี้ดูดี
เป้าหมายชีวิตแตกต่างอย่างเช่นเขาแบบมองเรื่องบั้นปลายชีวิตแตกต่างกับผมแล้วก็
อืม ทำไมอะคุณมองยังไง
เขาตั้งคติไว้แล้วว่าเขาจะไม่มีครอบครัวผมก็ไม่ได้อยากมีเร็วๆนี้หรอกแต่ว่าผมก็แค่สงสัยว่าเออถ้ามันไม่มีจะยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สมมติผมผมไปหาไฮผมไปหามาร์กอย่างเงี้ยบางทีลึกๆในใจก็อยากได้เขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยมันมีความเป็นตัวของตัวเองของผมด้วยที่แบบเห็นแก่ตัวคือบางผมไม่อยากพูดเยอะเรื่องนี้เพราะ
เขาผู้หญิง อ๋อ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ว่ามันมันอาจจะพูดเยอะแล้วอาจจะต้องไปทำร้าย
อ่ะโอเคมันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่พอเข้าใจแล้วว่าอีกคนนึงเออชอบแบบนี้อยากจะให้มาร่วมทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่อง
ไปว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆผมก็ผิดเยอะเยอะซะมากกว่าด้วยซ้ำผมผิดมากกว่าแบบเยอะมากโดยถ้าถามไฮเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยผิดคนเดียวเลย
detail ลึกๆเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ แค่ดูแลเพื่อนไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายออกไหม
อุ้ยออกอยู่แล้วไง
ขอบคุณมาก
<laughs> ดึงกลับมาอะไรเงี้ย
แม่
แต่เหมือนเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่นะ
ผมก็ไม่
ก็โทรหาโทรถามโทรคุยเมื่อคืนก็โทรเมื่อเช้าก็โทรเชิญมาเป็นแขกรับเชิญ
โทรหา เออ
ก็ไม่มาก็ไม่มา
ผ่านมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ช่วงกุมภาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
โอ้โห
แล้วเคยมีแวบไหมแวบหนึ่งว่าแบบว่าเอ๊ะหรือกลับไปง้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อเคยมีแบบช่วงแรกๆครับ
อืม
หลังๆมาก็โอเครู้สึกว่าอยู่ได้อยู่แบบนี้ได้
ได้แหละ
โตแล้วเราพูดกันแบบผู้ใหญ่อย่างมีเหตุผล
ไม่ทำร้ายกัน
และทุกคนรู้ว่าทุกคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน
อืม
จริง
ก็แค่ลงจากรถแล้วก็ต่างคนต่างไป
อ่า หา
ใช่
หาทางที่เหมาะกับตัวเองแล้วตัวเองมีความสุข
หาทางกับเหมาะกับตัวเองใช่จริงจริงจริง
ใช่
เนาะ
จริงอันนี้เราก็แบบ
เมื่อกี้ไฮจะพูดอะไรปะเมื่อกี้
อ๋อจะถามเขาว่าแบบเคยมีไหมสักวันหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ยแบบ อยากจะแวบไปที่มอกรุงเทพ <laughs> เคยไหม เคยเคยปะ เคยไหมถามดูเฉยๆไม่มี
ไม่มี ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เคย
อืม
แล้วถ้าเขา move on หมายว่าถ้าเขาจะมีคนใหม่มีทางเลือกใหม่คุณโอเคไหม
โอเคครับ
ไม่ต้องโทรมาหานะ
ไม่โทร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 
ไม่ต้องมา
ไม่โทร
ไม่
เฮ้ยร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้ดิ
ไม่มี
เฮ้ยจริงเหรอเขาเคยร้องไห้เหรอ
เสีย
คอมันเลยวันนั้นโทรมามึงน้ำตาคลอใส่กู
ใช่เหรอ
อันนี้ในมุมเศร้าแต่ผมเล่าในมุมตลกให้ฟัง
อ่า
วันนั้นผมไปถ่ายงานเด็กก็มาปุ๊บ กูอกหักว่ะแบบมึงดูเด็กกูผอมลงประมาณสิบโลอ่ะแบบ เออกูเอ้ยแล้วก็เราก็แซวตามสไตล์เราแบบเอ้ย เออโอเคไหมเนี่ยโอเคว่ะแบบไม่กูยังไม่อยากยุ่งกับใครว่ะแบบว่ากูยังไม่อยากมองหาผู้หญิงนะแล้วก็มีผู้หญิงเดินผ่านมา
มึงด้วย
แล้วแบบหันมามองหน้าผม
มันเป็นสัญชาตญาณ
นั่นคนละส่วนอันนี้
เว้นมึงจะพูดไม่ทันขาดคำเลยโอ้โห
สัญชาตญาณเอ้าเวลาหมดซะแล้วคุณโอ๋
เออ
เราขอบคุณสองหนุ่มเพื่อนสนิทของคุณเด่นคุณก่อนดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะคุณฮายขอบคุณนะคะ
ครับผม ก็แน่นอนที่สุดนะขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านครับเด่นคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เรารู้เรื่องเขา
ไม่เรารู้สึก
เฮ้ยวันนี้หนังผมเข้าโรงวันแรกนะ
ฝากฝาก
เออฝากเลยฝากเลย
อ๋ออ๋อก็ฝาก Kitty the Killer ด้วยนะครับ
ไฮฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ผมกำลังจะมีเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าขอให้โชคเลวนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยลองร้องให้ฟังได้ปะ
ขอให้เธอรักกันนานๆอยู่ในโลกของยมบาล
โอเคขอบคุณทั้งสามท่านครับ ขอบคุณครับ